จบแล้วนะสำหรับโครงการ ปลุกพระในใจเสกให้ถึงธรรมนะ มี โยมมาฟังธรรมกันมากนะวันนี้ ประมาณสักสองร้อยคน น่าเสียดายที่ไม่ตรงกับวันหยุดนะ แต่ตรงเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้นะ ก็เลยได้โอกาส ใช้ ศาลา เมตตาธรรม ในการฟังธรรมเป็นครั้งแรกนะ เนื่องจากที่เมื่อวานนี้มีประชุม ประเมิน คณะกรรมการวัดประชารัฐในระดับจังหวัดนะโดย หลวงพ่อรัตนโมลีรองเจ้าหน้าจังหวัด พิษณุโลกมาเป็นประธาน นะ คณะคณะกรรมการประมาณสักยี่สิบท่านนะทั้งผอ.สำนักพุทธผอ.วัฒนธรรมจังหวัดนะ และผู้เชี่ยวชาญอีกสองท่านนะที่มาร่วมประเมินด้วยนะ นะแต่ว่า เท่าที่ฟังมานี้ก็คือยังไงก็ไม่พ้นวัดวังหินนะ ยังไงก็ผ่าน อันนี้พูดไว้ก่อนนะเพราะว่า เขาก็หวังว่าจะให้เราได้สารงานอย่างอื่นต่อด้วยนะไม่ใช่หยุดอยู่แค่ วัดประชารัฐ นะ อย่างน้อยวัดเราก็มีศักยภาพ มากกว่าวัดอื่นแม้ว่าคะแนนออกจะดูเท่ากัน นะเพราะว่า ทรัพยากรอะไรของเรามีมากกว่าแล้วโดยเฉพาะเรื่องของกิจกรรมการฟังธรรมการปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยเรามี มากกว่าแล้วก็โยมก็ทุ่มเทกันมากในงานนี้ อลังการงานสร้างต้องบอกว่านะ แม้กระทั่งในห้องประชุม นะ หลายท่านไม่เคยมาก็มาดูงาน มาดูเมื่อวานนี้นะหลายไม่ได้เป็นกรรมการแต่ว่ามาดู วัดวังหินทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ นะหลายท่านก็ปรารภว่าอยากได้วัดแบบเนี้ยนะ ทำยังไง นะ คือฟังแล้วในฐานะของคนทำงานฟังแล้วก็น่าชื่นใจว่าเออ แม้ว่าจะมีจุดบกพร่องซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะ กรรมการเขาเก็บคะแนนละเอียดยิบเลยนะ ต้องเรียกว่าเดินดูแล้วก็ถือกระดาษถือปากกาจดให้คะแนนกันละเอียดยิบไม่เหมือนครั้งที่แล้วในระดับอำเภอนั้นส่วนมากก็ดูจากเอกสารมองด้วยสายตา เดินเฉียวๆแค่นั้นเอง นะไม่ได้ไม่ได้จริงจังอะไรนักหนา นะแต่งานนี้แตกต่างนะงานนี้ดูละเอียด นะเพราะฉะนั้นก็ ก็ถามว่าถ้าจะมี คือเขาจะให้คะแนนหลังจากที่ตรวจสอบทั้งหมดแล้วเขาจะให้คะแนนวันที่สิบแปดธันวาคมว่าวัดไหนจะได้ไปต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ พฤศจิกายนปีหน้าถึงจะมีประกวดในระดับภาคต่อ ก็แปลว่าอะไรแปลว่าพอจะถึง อีกปีนึงนี่ วัดคงจะรกรุงรังไปหมดแล้วคงจะต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่กันอีกนะ ก็หวังว่าไม่เป็นอย่างนั้นนะพวกเราก็ช่วยกัน รักษา ระดับที่เราทำมันอยู่ตอนนี้ให้ได้นะฮะรักษาความสะอาดแยกขยะอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราว นะ อะไรที่มันดูขาดตกบกพร่องก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนี่ย เพราะว่าหลายวัดนะตอนนี้ที่เข้าไปดูกันนะวัดที่เขา ผ่านระดับจังหวัดผ่านระดับภาคแล้วเนี่ย แม้จะผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ หลายคนที่แอบเข้าไปกลับเข้าไปดูก็ยังสะอาดอยู่เหมือนเดิมบางทีทั้งวัดมีพระอยู่ สามสี่ รูปแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ได้จ้างโยมช่วยดูแลด้วยซ้ำไปแต่ว่าวัดสะอาดห้องน้ำสะอาด ศาลาสะอาดโบสถ์สะอาดอะไรเงี้ย นะแปลว่าเขารักษามาตรฐานของเขาเอาไว้ นะเพราะอะไรเพราะว่าของเรานี่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าอะไร เดี๋ยวจะมีวัดโน้นวัดนี้แอบมาดูแล้วทีนี้ นะวัดวังหินได้ระดับจังหวัดยังไงจะโผล่มาดูนะนี่เนี่ย จะส่งต่อระดับภาคยังไงทำไมถึงได้ก็จะแอบ ย่องเข้ามาดูกันแล้วทีนี้ นะเพราะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันรักษามาตรฐาน ของเราเอาไว้ นะทั้งงานภายนอกทั้งงานภายในงานภายในนี่ไม่ห่วงเพราะว่า เราทำกันเป็นปกติอยู่แล้วนะ งานภายในหมายถึงการเจริญภาวนา เป็นที่รู้จักกว้างขวางอยู่แล้ววันนี้นั่งเห็นหน้าโยมแล้วก็ชื่นใจนะโยมที่ห่างหายจากวัดไปนาน นะบางคนก็อายุมากแล้วมาไม่ไหวแล้วนะก็อุตส่าห์มาฟังธรรมกัน นะบางคนก็ มาเพราะว่าติดตามทางรายการคลิกใจอยู่แล้ว แล้วก็ได้โอกาสมาฟังหลวงพ่อไพศาลวิสาโลด้วยก็เลยถือโอกาสมากันอย่างนี้ก็มีหลายหลายท่านมา รายงานตัวแบบนั้นนะฮะมามาพูดให้ฟัง นะฟังแล้วก็น่าชื่นใจว่า งานที่เราทำอย่างนี้เป็นประโยชน์ ต่อสังคมหลวงพ่อไพศาลเอง ก็พูดนะตอนขณะที่ไปกราบส่งท่านก่อนที่จะบินกลับไปที่กรุงเทพ ที่ดอนเมืองนี่นะ ท่านก็บอกว่าวัดวังหินนี่ทำประโยชน์ให้แก่ ชุมชนให้กับสังคมมากนะ นะ อนุโมทนาบุญด้วยนะช่วยกันทำอะไรท่านก็ปรารภอย่างนี้ นะพอฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เห็น นะเห็นงานของเรา นะอันนี้ในสายทำงานสังเกตดูนะ ในสายทำงานเนี่ยท่านจะรู้กันดีว่าวัดไหนทำงานวัดไหนไม่ทำงาน วัดไหนทำประโยชน์ให้แก่สังคม พระที่ท่านทำงานโดดเด่นอะไรมีเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่ได้มีชื่อเสียงในทางเสียหายอะไรเลย เพียงแต่ว่าบางทีสิ่งที่ท่านเขียนสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยมันตรงเกินไปจน บางทีก็รับไม่ได้อะไรเนี่ยสำหรับ บัณฑิตผู้รู้ทั้งหลายท่านฟังแล้วท่านก็ชื่นชมในความกล้าหาญของท่านนะ นะก็ต้องบอกว่างั้นนะ นะแต่ว่าบางทีก็ไปขัดหูคนอื่นเขา เรื่องเรื่องคืออย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะ นะไม่ได้อยู่ที่อย่างอื่นหรอกไม่ได้อยู่ที่ยศช้างขุนนางพระอย่างที่บอกแล้ว นะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันลงมือทำงาน นะ ชอบหลวงพ่อไพศาลอย่างหนึ่งมีรายการหนึ่งไปสัมภาษณ์ท่านว่า นะ อะไรที่มันยากที่สุดท่านบอกเป็นพระนี่ยากที่สุดสำหรับท่านแล้ว เพราะว่าท่านไม่ได้คิดจะบวชนานขนาดนี้ ท่านมาสายการเมืองด้วยซ้ำไปในยุคนั้นแต่ใครอ่านประวัติของพ่อไพศาล นะเพราะการเป็นพระนี่แหละยากที่สุดแล้ว นะ นั้นการอยู่เป็นพระได้นี่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดแล้วนี่ นั้นเราก็ควรจะคำนึงถึงคำพูดของครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยนะว่าเออเราภูมิใจในความเป็นพระของเราไหมนะ หรือภูมิใจในความเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นพุทธศาสนิกชนของเราหรือเปล่า เราทำงานอะไรเพื่อพระศาสนาบ้างเนี่ยเราดูที่สังเกตดูของอย่างของอิสลามอย่างเงี้ย นะ ทำไมเขายังสืบสานศาสนาเขาอยู่ได้ อุยกูร์อยู่ในประเทศจีนเนี่ยถูกบีบคั้นจากรัฐบาลจีนมากขนาดไหนเราคงจะเคยเห็น เคยได้ยินมาไหมหรือแม้กระทั่ง ที่อยู่ในพม่าเองก็ถูกเบียดเบียนบีบคั้นขนาดไหนทำไมเขาก็ยังสืบทอดกันถึงทุกวันนี้ได้เพราะอะไรเพราะว่า พ่อแม่สอนลูก นะไม่ใช่นักบวชนะ <laughs> นักบวชเป็นแค่ส่วนหนึ่งพวกอิหม่ามพวกอะไรที่เขาส่งไปเรียน นะแต่พ่อแม่นั่นแหละเป็นผู้สืบทอดแล้วก็สั่งสอนลูกหลานมาทำไมเขามั่นคงอยู่ได้ นะ อิสลามที่อยู่ในรัสเซียทำไมยังอยู่ได้จนวันนี้ที่เป็นประเทศคอมมิวนิสต์อย่างเงี้ยนะ นะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฉะนั้นถ้าถ้าชาวพุทธเราทำอย่างนี้ได้นะพ่อแม่ก็สืบสาน นะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกหลานช่วยกันสั่งสอน ช่วยกันทำหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธที่ดี นะ บางทีเราก็มองว่านะเรานี่เป็นประเทศประชาธิปไตยนะอิสระเสรีภาพเพราะฉะนั้นลูกมันจะนับถือศาสนามันจะนับถือศาสนาอะไรก็ช่างมัน เพราะพ่อแม่เองมันก็จะสนใจศาสนาอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งไปกันใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่านะอย่างน้อยเรา มีศีลห้านะ อย่างน้อยเราประพฤติปฏิบัติตัวดีเป็นตัวอย่างแก่ลูกหลานอย่างเงี้ยแล้วก็แนะนำสั่งสอนเนี่ยต่อให้ไม่แนะนำเขาก็ทำตามอยู่แล้วนะถ้าเขาเห็นว่าเราเป็นไอดอลเนี่ยนะ แต่เดี๋ยวนี้เด็กมันเห็นใครเป็นไอดอลเห็นแต่นักร้องนักดนตรีนักฟุตบอล ดารานั่นเป็นไอดอล นะยูทูบเบอร์ อะไรพวกนี้เป็นไอดอลไม่ได้เห็นพ่อแม่เป็นไอดอลนะไม่ได้เห็นพระเป็นไอดอลก็จบแล้วทีเนี้ย นะไอการที่คนที่จะมาสนใจเรื่องพวกนี้มันก็น้อยลงน้อยลง นะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง นะเพราะฉะนั้นอย่า นะก็ช่วยกันรักษามาตรฐาน นะของวัดเอาไว้อย่างน้อยก็ คือถ้าหลายรูปมากตอนนี้พระผู้ใหญ่บอกว่า หรือแม้กระทั่งผอ.สำนักพุทธว่ามันไม่ใช่แค่ วัดนี้เป็นจะจะชนะวัดประชารัฐสร้างสุขแต่วัดนี้จะเป็นวัดต้นแบบในเรื่องอื่นๆด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องห้าสอห้าสอเราก็ทำได้ประมาณหนึ่งแค่นั้นแหละ นะตามบริบทของเรานะแต่ว่าไอ้ที่จะเป็นต้นแบบได้คือเรื่องของการทำงานเผยแผ่ เรื่องของการประพฤติปฏิบัติเรื่องที่เราสวดมนต์ทำวัดกันอยู่ทุกวันเนี่ยเรื่องของเรา เจริญภาวนาอยู่ทุกวันเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่มันจะเป็นต้นแบบให้กับวัดอื่นๆซึ่งมันเป็นที่ยอมรับ เป็นที่รู้จักกว้างขวางอยู่แล้วตอนนี้ นะใครก็รู้จักวัดวังหินนะต้องบอกว่าอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยกัน นะรักษา ประพฤติปฏิบัติเอาไว้นะ อย่าทิ้งกรรมฐานแค่นั้นแหละวัดวังหินถูกสร้างมาเจริญรุ่งเรืองถึงวันนี้ได้เพราะกรรมฐาน นะก่อนหน้านั้นอาจเป็นเพราะงานเผยแผ่ที่เราทำมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาทำมาหลวงพ่ออมรพาทำมาอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ได้ในระดับหนึ่งไม่ได้รู้จักกว้างขวางขนาดนี้นะพอถึงวันนี้ที่รู้จักกว้างขวางเพราะกรรมฐานนะ นะ เพราะพวกเราทุกคนช่วยกันทำงานนะไม่ใช่เพราะ อาตมาองค์เดียว นะแต่เพราะทุกคนช่วยกันทำงานนะเข้ามาเขาก็ทึ่งโอ้ทำไมมีห้องผ้าด้วยทำไมมีเสบียงบุญด้วยอะไรเงี้ย นะ ทำไมมีน่นมีนี่มีโยมเข้ามาช่วยกัน นะมาช่วยกันจัดดอกไม้มาช่วยกันเตรียมงานเนี่ยดึกดื่นเมื่อคืนนี้กว่าจะเสร็จเรียบร้อยทั้งพระทั้งโยมเหนื่อย นะ เรียกมาก็ไม่ได้ลงมาช่วยอะไรเขานักหนาแต่ก็เหนื่อยเหนื่อย ความรู้สึกเนี้ยทุกครั้งเวลาที่จะต้องต้อนรับพระผู้ใหญ่ เพราะอะไรเพราะว่าวัดวังหินไม่ได้เปิดตัวเราไม่ได้เปิดตัวอย่างเงี้ยมานานมาก เราอยู่ของเราเงียบๆแล้วเราก็ทำงานของเราไปเงียบๆนะเขาก็รู้อยู่ข้างนอกนะว่าเราทำอะไรเพราะว่าเราเผยแผ่ทางออนไลน์อยู่ นะ แต่ว่าไม่ได้เปิดวัดให้คนเข้ามาเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้อันนี้ต้องถือว่าเปิดวัดนะที่อ่าเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน